สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมครับ ก็อยู่กับฟูลทีม FC บาร์เซโลนาครับ ก็ทีมนี้ผมจัดขึ้นมาเองนะครับ ก็เขาส่งมาให้ผมจัดทีมกันก็ได้ แล้วก็บวกรีวิวกันก็ได้นะผมก็เป็นราคาพิเศษเลย มาครับ ก็มูลค่าทีมครับอยู่ที่ 13 ล้านล้านครับ ค่า IP อยู่ที่ 264 ครับ team color ก็จะเป็น overall บวก3ส่งสั้นบวก3ควบคุมบอลบวก3ครับ ส่วน feature ก็จะมีส่งสั้นบวก2ควบคุมบอลบวก2คล่องตัวบวก1ครับ แล้วก็จะมีอีกปีหนึ่งนะแชมป์ UCL 2014/2015 ก็จะเป็นเลี้ยงบอลบวก2ความเร็วบวก2แล้วก็ยิงโค้งบวก1ครับผม มาก็แผนนี้คือเขาปรับเปลี่ยนเองนะครับ ก็ผมจะรีวิวตามแผนนี้เลย มาดูที่ตัวแรกครับเป็นเทอร์สเตอร์เกนนะครับเป็นปี HG บวก8ครับผมที่เด่นสุดเลยก็จะเป็น GK ปริยา137นะครับผม ตามนี้ราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 400,000ครับเทอร์สเตอร์เกน400,000 500,000แบ็คขวาเป็นเซกี้โรเบโตเป็น PDC บวก8ครับผมที่เด่นสุดเลยก็น่าจะเป็นส่งสั้นครับ141นะครับเซกี้โรเบโตแล้วบอกแล้วปีนี้ผมเคยจับอยู่แล้วว่าเล่นดีมากครับแข็งเร็วทนนะครับโอเคเลยซิกี้โรเบโตนะครับส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ 800,000 900,000ครับตามนี้แบ็กซ้ายนะเป็นจอร์ดี้อาบาเป็นปี RTN บวก8ที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นความเร็วครับผมส่งสั้นนะครับ138 ไปเลยนะครับโอเคนะจอร์ดี้อาบาประมาณนี้ประมาณนี้ส่วนราคาครับก็อยู่ที่ประมาณ 600,000 เท่านั้นครับจอร์ดี้อาบานะครับคู่เซนเตอร์นะครับเป็นปูโยเป็น PLN บวก8คู่กับมาร์เควสครับเป็น PCC บวก8ก็ที่เด่นที่สุดของมาร์เควสครับก็จะเป็นสไลด์ครับ138 ส่วนปูโยนะครับที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นดูดันครับ138 ไปเลยครับโอ้โหสุดยอดก็ความเร็วนะครับปูโยจะดีดูดีกว่า2นะครับนี่เลยตามนี้ครับทั้งคู่ส่วนนิสัยที่มีอยู่ครับก็ปูโยนี่มีอย่างเยอะครับปีนี้โอเคเลยถือว่าครบเครื่องนะปูโยเนี่ยเป็นตัวหนึ่งเลยที่แบบเล่นดีครับเล่นง่ายเล่นง่ายใครที่แบบอยากเล่นกองหลังที่แบบเล่นง่ายๆคุมง่ายๆปูโยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบผมว่าเล่นง่ายอยู่นะแต่ว่ารูปร่างอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับในบางจังหวะส่วนราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่า 400,000 นิดๆทั้งคู่ครับประมาณนี้ไม่แพงไม่แพงเลยคู่กลางรับนะครับเป็นเปอร์ตีเป็น PLN บวก8คู่กับเซโกบูสเกตนะครับผมเป็น PHG บวก8ครับผมก็ที่เด่นสุดของบูสเกตนะครับก็จะเป็นส่งสั้นนะครับ146นะครับรองมาก็จะเป็นควบคุมบอลนะครับ142รองมาเป็นส่งไกลครับ141ไปเลยส่วนเปอร์ตีครับที่เด่นสุดก็จะเป็นส่งสั้นกับดูดันนะครับ100ไม่ใช่เป็นความอึดนะครับ137ส่วนดูดันกับส่งสั้นนะครับ136 stat ก็ประมาณนี้เลยส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับผมก็มีเข้าปะทะได้ดีทั้งคู่แล้วก็ส่งบอลไกลแม่นยำนะครับตามนี้ส่วนบูเกตนะครับผมก็จะมี playmaker นะครับแล้วก็ส่งบอลให้ดีนะครับตามนี้เลยมาครับส่วนราคาเปอร์ตีอยู่ที่ประมาณ 600,000 500,000 ประมาณนี้ส่วนบูสเกตนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านล้านครับตามนี้กลางรุกนะครับผมเป็นโรนัลดินโญ่เป็นปี BTB บวก8ที่เด่นที่สุดเลยนะครับผมก็จะเป็นเลี้ยงบอลควบคุมบอลนะครับ140 ไปเลยครับโอ้โหก็บอกแล้วปีนี้ผมก็เคยใช้ก็เลยจัดมานะครับผมเป็นปีหนึ่งเลยที่แบบเร็วจัดๆครับโรนัลดินโญ่เนี่ยดูครับ speed 137 ไปเลยครับผมว่าน่าจะได้โกงอยู่ครับผมโอเคนะแล้วดูราคาหน่อยครับมาดูราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านล้านครับโรนัลดินโญ่ถือว่าราคานี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มค่าเลยมาครับมาดูหน้าต่ำนะครับผมก็จะเป็นโยนครับครับเป็นปี BTB บวก8ถนัด2เท้าที่เด่นที่สุดเลยของโยนครับนะครับก็น่าจะเป็นควบคุมบอลนะครับ139ไปเลยครับสุดยอด รอมาก็จะเป็นเลี้ยงบอลยิงโค้งนะครับ ส่งสั้นจบสกอร์นะครับ ตามนี้ ส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านล้านครับ ถือว่าโอเคเลยนะ โยนครับผ่าน2เท้าด้วย แต่ถ้าให้ผมเล่นจริงๆอ่ะผมจะเอามาเล่นแบบตรงกลางครับ หน้าต่ำไหมก็กลางรุกนะครับโยนครับเนี่ย เพราะว่าถนัด2เท้าด้วย น่าจะปั่นได้ดีอยู่แล้วครับ ส่วนปีกขวานะครับผมเป็นเมสซี่ครับ เป็นปีกัปตันบวก8ครับผม ที่เด่นที่สุดของเมสซี่นะครับผมก็น่าจะเป็นเลี้ยงบอล138 แล้วลองมาเป็นคล่องตัวยิงโค้งแล้วก็สปีดต้นนะ137 ไปเลยครับเมสซี่ นิสัยที่มีอยู่ก็คือครบเครื่องเมสซี่มี speed dribbler เลี้ยง1 ต่อ 1 ต่อ 1 ได้ดีครับ ยิง finish shot ยิงไกลได้ดีถือว่าโอเคเลย Early Cross ส่วนราคาก็ตอนนี้ตกมาอยู่ที่ 1.4 ล้านล้านครับเมสซี่เฟี้ยวเฟี้ยวส่วนหน้าเป้าเขา request มาเลยก็คือเขาชื่นชอบ Eto เป็นส่วนตัวเลยนะเป็นปี LN บวก8ครับผมก็จัดมาให้เลยครับที่เด่นที่สุดเลยนะครับก็จะเป็นคล่องตัวกับจบสกอร์ครับ141 ไปเลยครับผม Eto รอมาก็จะเป็นยืนตำแหน่งแล้วก็ควบคุมอารมณ์นะครับ140เฟี้ยวเฟี้ยวส่วนราคาก็อยู่ที่ประมาณ 3.6 ล้านล้านครับ Eto โอเคเลยก็ประมาณนี้ฟูลทีมบาร์เซโลนาในงบ 13 ล้านล้านครับผมเนี่ยครับลามินยาเมามีการ์ดเช่าเลยนะ แต่ว่าผมจะเน้นที่ 11 ตัวจริงครับ เหมือนเดิม ก็ไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันแล้ว let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้าง 5 เล่นในลึก 4 เกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างเล่นในกรอบ 6 เตะมุม 2 ฟรีคิก 3 รูปแบบทีมเป็นปกติ โอเคนะ นี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะครับ ก็ผมปรับเสริมให้นิดนึงครับ ก็ไปลงแรงค์กันเลยครับ let's go เจซ่าม้วนมา เจซ่า เจอนี่ครับเซอร์กี้โรเบโตสุดยอด ให้มาที่เมสซี่ นี่ครับเมสซี่ไม่ต้องมี first touch ก็ได้วิ่งอยู่ครับผม เมสซี่ เมสซี่ไปครับ ความคล่องมีเข้าสายแล้วปั่นตรงนี้ก็ไม่เหลือแล้วผมขึ้นนำไปก่อน1-0รวดเร็วครับผม จากลีโอเนลเมสซี่ครับโอ้โห แล้วเซอร์กี้โรเบโตเข้าพลาดนะครับ แล้ว ระวังครับระวังมาเควสโอเคเข้าเบียดได้ดีเลยหรือว่ามี first touch เนี่ย มาเควสก็ยืนได้ดีครับ โยนครับ โยนครับลากไปโยนครับ โยนครับ ปั่นด้วยซ้ายตรงนี้หลุดกรอบไปนิดเดียวครับ แล้วยังไง ยังไงปูโยเปอร์ตีให้มาโยนครับไหลมาที่ เซกิโรเบโตแต่นิ่มๆครับผมมาครับ ขึ้นนำอีกครั้งครับ 2-1 แม็กอลิสเตอร์เจอเปอร์ตีดักได้เอาแล้วครับ Eto ให้มาที่เมสซี่ เมสซี่สมดุลดีครับเมสซี่แล้วก็ปั่นด้วยซ้ายตรงนี้โห ชนคานครับแล้วก็โยนครับซ้ำได้ครับโอเค อันดูโรเบสันให้มาที่แม็กอลิสเตอร์ โซบอสไซโซบอสไซ โซบอสไซเจอนี่ครับผมเทอร์เซอร์เกนออกมาปัดไว้ได้ครับทำลายจังหวะไว้ได้ มาเควสเอาแล้วครับ โรนัลดินโญ่เปอร์ตีเมสซี่ไหลมาที่บูสเกตปั่นด้วยซ้ายโอ้โหหลุดกรอบครับ Eto Eto ยังไปได้ครับ Eto ดูครับ ดูครับ Eto แล้วปั่นมาตรงนี้ก็คมๆครับผม 4-1 สุดยอดครับ จอร์เดียบาให้มา Eto จะให้เมสซี่ยังไม่ถึงนะครับจอร์เดียบา ดักมาได้ Eto เห็นเมสซี่แล้วครับเมสซี่ เมสซี่ เมสซี่เข้าซ้ายแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายตรงนี้หู super save ของผู้รักษาประตูเลยครับ บูสเกตเปิดมาแล้วมาเควสได้โขกตรงนี้ก็โอ้โหสุดยอดครับ มาเควส ให้มาที่เทอร์สเตอร์เกนเอาละครับเซอร์กี้โรเบโตให้มาที่เมสซี่ เมสซี่ให้มาที่เปอร์ตี เปอร์ตีให้มาที่โรนัลดินโญ่เอาละครับ Eto ให้มาที่โยนครับโอ้โหสวยเลย โยฮันครับยิงด้วยซ้ายไปตรงนี้เบาไปนิดนึงครับ โรนัลดินโญ่ให้มาที่เปอร์ตีเรียบร้อยครับ 6-1 โอ้โห ก็เริ่มไหลแล้วครับสกอร์ เปอร์ตีโมมาให้กับ Eto เอาละเมสซี่ปั่นด้วยซ้ายตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ โอ้โห ให้มาที่โยนครับไปครับโยนครับ โยนครับปั่นด้วยซ้ายตรงนี้หูชนเหลี่ยมนอกครับนิดเดียว คอยลุ้น เจอเนี่ยปูโยเฟี้ยวอยู่แล้วผม คุณย่าก็เนี่ยครับเจอปูโย เมสซี่เข้าซ้าย เมสซี่ลากมาเองแล้วก็ให้มาตรงนี้ Eto ไม่เหลือแล้วครับผม1เท่าครับมาครับ เมาเปิดมาเมสซี่โหม่มา แล้วได้หัวตรงนี้ก็ super save ของเทอร์สเตอร์เกนนะครับโอ้โหยิงสวนมาตรงนี้ ลืมไปว่าทีมนี้เขาไม่ใส่มาครับ Eto ให้มาที่โยนครับ โยนครับ แล้วก็ปั่นด้วยขวาดูจังหวะนี้โอ้โห super save ของ ผู้รักษาประตูแล้วครับโอ้โห บูสเกตเปิดมา เซกิโรโตได้โหม่งครับตรงนี้โอ้โหสุดสวยครับ 1-0 จากเซกิโรเบโตครับโอ้โห มาครับโรนัลดินโญ่ปั่นด้วยขวาตรงนี้ก็ยังติดเซฟ ซันเชสครับผม แอสซี่โคให้มา อาซา แล้วโอ้โหระวังครับบล็อกบาร์เจอมาเควสมาดักไว้ได้ทันเวลาครับผม แอสซี่ บูสเกตให้มาที่ Eto คมๆเลยครับตรงนี้ 2-0 เลย โอเคนี่ครับ คือถ้าไม่มี first touch ก็ใช้จังหวะบังบอลแล้วก็พลิกตัวมายิงนะปั่นโค้งๆไป เมสซี่ให้มา Eto ให้มาที่โยนครับ โยนครับดึงมาเข้าขวาตรงนี้เรียบร้อยครับโยนครับนี่แหละครับ ขอแค่ เหลี่ยมนี้แหละครับผม แล้วถึงครับ อาซาตรงนี้ปูโยหูสไลด์ดักมาได้สวยเลยครับ เดกี้โรเบโต เมสซี่ Eto ให้มาโยนครับเอาเลยครับผมช่องนี้ Eto ด้วยซ้ายไปก็เรียบร้อยครับผม 4-1 โอ้โหสุดยอด โยนครับ โยนครับให้มาที่เมสซี่เมสซี่เห็นโรนัลดินโญ่เติมมาแล้วครับผมโรนัลดินโญ่แต่ว่า ยังวิ่งไปไม่ผ่านแล้วโยนครับตรงนี้โอ้โหยังติดเซฟซานเชสครับ บูสเกต ให้มา Eto ไหลมาโรนัลดินโญ่ปั่นด้วยซ้ายดูครับก็เรียบร้อยครับ 5-1 ครับ โอ้โห ฮาซาให้มาด็อกบาก็เจอปูโยเนี่ยแล้ว แล้วแทงมาสวยเลยครับโยนครับ โยนครับชิปมาตรงนี้ก็เรียบร้อยครับโยนครับโอ้โหสุดยอด เปิดตี งานมาให้กับบูสเกตเอาเลยครับโรนัลดินโญ่ปัดด้วยซ้ายตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสุดสวยครับโรนัลดินโญ่โอกาสแรกเท่านั้นครับโฟตินาน ปาร์คเติมมาปาร์คให้มาที่เวนลูนี่เจอนี่ครับปูโยดักไว้ได้ โรนัลดินโญ่ให้มาที่ Eto เมสซี่ ให้มาตรงนี้ บูสเกตให้มาที่ Eto ด้วยซ้ายเหมือนเดิมครับก็ 2-0 นิ่มๆครับ โอ้โห เมสซี่ให้มาโยนครับ โยนครับได้ครับแล้วทิ้งมาให้กับ Eto ไปครับ Eto ดึงมาให้มาโยที่โยฮันครับตรงนี้โอ้โห วันเดอร์ซา super save ครับ ยังไงปูโยให้มาที่ โรนัลดินโญ่ทิ้งมาให้กับ Eto ยังครับ Eto ให้มาที่โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่จ่ายติดอยู่ฟอรันเปิดมาตรงโอ้โห super save เลยครับผู้รักษาประตูโอ้โหถือว่ายิงดีมากๆครับฟอรันแล้วเราจะได้สวนแล้วเมสซี่ไปครับ เมสซี่ มีความเร็วแล้วก็ปั่นด้วยขวาดูลูกนี้ยังติดเซฟวันเดอร์ซาร์ โอ้โห เปิดมา ไม่ได้โมงครับ โรนัลดินโญ่ให้มาโยนครับโยฮันครับปั่นด้วยซ้ายตรงนี้ก็โอ้โห 3-0 ครับ โอ้โห3คนแล้วก็เท้าซ้ายทั้ง3คนครับ ชวายนี่ให้มาที่ปาร์คเอาแล้วปาร์ค ลากมาปาร์คก็เจอนี่ครับบูสเกตดักไว้ได้ครับ เมสซี่ให้มาโยนครับ โยฮันครับ โยนครับโดนเบียดนิดนึงครับได้ฟรีคิกครับ ต้องเล่นสั้นมา Eto ให้มาที่เมสซี่เมสซี่มาที่ Eto ลากไปเองครับ Eto แล้วก็ปั่นด้วยขวาลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ 4-0 โอ้โห ปูโยยังยืนดีครับ เมสซี่ให้มา โยนครับ Eto ไปแล้วผม Eto แฮตทริกไหมตรงนี้เรียบร้อยครับแฮตทริกครับ ซามูเอล Eto ครับ สุดยอด แล้วฟอรันเจอนี่ครับ เขาแน่จริงๆครับมาเควสโรนัลดินโญ่ให้มา Eto ไหลมาที่โยนครับตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ 6-2 นี่ครับมาดูสถิติกันแล้วก็โอกาสยิงแล้ว9เข้ากรอบ9ได้มา6ประตูฝั่งนู้นโอกาสยิง5เข้ากรอบ4ได้มา2ประตูนะครับก็โอ้โหถือว่าเป็นฝั่งเราที่บุกได้เยอะกว่าเห็นๆครับ แล้วก็นี่ครับเรตติ้งครับก็เป็น Eto ได้ไป9.8ก็เป็นตัวที่ตึงอยู่แล้วผมหาช่องดียิงคมคือทำอะไรดีหมดเลยครับผม Eto เป็นตัวที่โกงอยู่แล้วครับ เฟี้ยวจะจัดเลยโอเคนะก็เจ้าของทีมชื่นชอบอยู่แล้วด้วยครับก็ผมทุ่มมาเลยครับงบประมาณ3ล้านล้านกว่าๆครับ Eto คุ้มครับคุ้มเรามาเป็นโยนครับได้ไป 9.6 ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ถนัด2เท้าแล้วก็โหคือเท้าซ้ายเท้าขวาได้หมดจริงๆครับ ปั่นโค้งคมๆนะครับเฟี้ยวจะจัดครับเข้าข้างไหนหรือเหลี่ยมฝั่งไหนดีกว่าก็ปั่นข้างนั้นเลยครับผมโยนครับโอเคเลยยิงไกลก็น่าจะยิงได้ครับโยนครับเนี่ยตัวที่3ก็เป็นบูสเกตครับได้ไป 8.6 ก็ถือว่าหัวใจกลางรับเลยครับผมเข้าสกัดได้โหดจริงๆครับบูสเกตคะแนนเก็บกวาดได้หมดครับผมโอเคเลยรูปร่างดีแล้วก็ patch เนี้ยถือว่าเกมรับเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเลยผมบูสเกตตัวสูงๆโยงๆนะครับความเร็วก็ไม่ได้มีจ๋าขนาดนั้นแต่ว่าเล่นได้ดีมากๆครับผมโอเคเลยเมสซี่ได้ไป 8.3 ก็โหผมพยายามปั้นเมสซี่นะแต่ว่าฝั่งนู้นก็รับได้คะแนนปิดเมสซี่ได้อยู่หมัดจริงๆครับก็ไม่ค่อยได้โชว์แล้วเมสซี่น่าเสียดายจริงๆครับจะมีโยนครับ Eto แล้วก็โรนัลโญ่ที่จะได้โชว์นะครับแต่เมสซี่ก็จะได้แบบความคล่องความพลิ้วนะครับก็ถ้าให้พูดโดยรวมเลยก็คือเมสซี่เนี่ยซ้ายสังหารจริงๆครับตัดเข้าในแล้วก็คล่องคล่องจริงครับเมสซี่เนี่ยโอเคเลยคล่องตัวดีจัดๆครับเลี้ยงบอลดีมากๆโรนัลโญ่ก็คล่องเหมือนกันตัวนี้แล้วก็ปั่นเท้าซ้ายเท้าขวาได้หมดจริงๆครับถึงเท้าซ้ายจะสีแต่ว่าผมก็ปั่นได้เหมือนกันครับแล้วถ้าให้จับไปเล่นปีกก็เล่นได้ครับบอกเลยว่าวิ่ง speed ต้นเนี่ยเร็วจี๊ดแน่นอนนะผม โอเคนะเปอร์ตีได้ไป 7.5 ก็โอ้โหบอกเลยว่ายืนคู่บูสเกตทำหน้าที่ดีจริงๆครับเปอร์ตีเกมรับเกมรุกได้หมดครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวโอเคนะปูโยก็เป็น AI เป็นตัวที่แบบเข้าแน่นแล้วก็เสียฟาวได้ยากผม AI ดีอยู่แล้วครับใครที่แบบจัดบาร์เซโลนาก็ไปจัดกันได้คู่เซนเตอร์คู่นี้ผมว่าลงตัวเลยนะแต่ก่อนมาเควสอาจจะมีช็อตที่แบบเออบ้างนะแต่ว่าอัพ patch ใหม่ขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเก่งขึ้นเยอะมาเควสเฟี้ยวจัดๆครับเทอร์สเตอร์เกนก็ปีนี้บอกเลยว่าหนึบจริงๆครับจังหวะที่แบบจะเข้าอย่างเงี้ยก็ได้โชว์เหมือนกันเทอร์สเตอร์เกนแต่ว่าในเกมนี้ก็ยังไม่ค่อยได้โชว์สักเท่าไหร่ครับผมได้ไป 6.5 จอร์ดี้อาบาผมก็ยืนตำแหน่งเข้าสกัดได้ดีครับจอร์ดี้อาบาโอเคเลยนะใครที่แบบต้องการแบ็คเฟี้ยวๆแต่ว่าข้อเสียก็อาจจะเป็นลูกกลางอากาศเพราะว่าตัวเล็กไงรูปร่างเล็กครับก็ใครที่แบบป้องกันลูกกลางอากาศไม่ค่อยดีก็เป็นข้อสังเกตเลยครับผมที่จริงอ่ะถ้าฝึกดีๆครับผมว่าโหม่งได้เหมือนกันครับจอร์ดี้อาบาเนี่ยเซอร์กี้โรเบโตครับนัดที่แล้วนี่ได้ยิงครับผมเติมมายิงนัดนี้ก็ได้ไปตามมาตรฐานนะผมยังไม่ได้ค่อยได้โชว์สักเท่าไหร่ครับผมเพราะผมไปเน้นเมสซี่ซะส่วนใหญ่ไง แต่ถ้าให้ได้วิ่งก็วิ่งวิ่งขึ้นเติมมาได้ครับผมเซอร์กี้โรเบโตโอเคเลยปีนี้ทั้งเร็วทั้งแข็งเบียดได้ครับผมโอเคประมาณนี้ก็ใครที่เห็นแววตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยได้นะหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยได้ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมก็ด้วย ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน